KONDOSAN.
กาลครั้งหนึ่งมีหญิงชราที่อาศัยอยู่ในป่าส่วนลึกที่สุด แต่เธอไม่มีความสุขเลย เพราะเธอแก่ลงทุกวัน เธอบ่นเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา พระเจ้า ทำไม ทำไมฉันแก่อย่างนี้ ดูหน้าฉันสิ มีแต่รอยย่น และมือฉัน ใครๆเคยแต่ประหลาดใจกับมือคู่สวยของฉัน แล้วฉันก็เคยมีเอวเล็กๆ ตอนนี้ฉันหลังค่อม แล้วก็ปวดหลังตลอดเลย ฉันยอมทำทุกอย่าง ทุกอย่าง ถ้าได้เป็นสาวอีกครั้งหนึ่ง หญิงชราพูดอย่างนั้นซ้ำๆ ฉันยอมทำทุกอย่าง ทุกอย่าง ถ้าได้เป็นสาวอีกครั้ง ทันใดนั้นท้องฟ้าก็มืดครึ้มและมีฟ้าแลบ แม่มดปรากฏตัวขึ้นจากสายฟ้า โอ้
เธออยากเป็นสาวอีกครั้งสินะ
ใช่ ใช่ ฉันอยากเป็นสาวมาก
และเธอจะยอมทำทุกอย่างใช่ไหม
ใช่ ยอมทำทุกอย่างเลย ทุกอย่างเลย
อืม ฉันจะทำให้เธอเป็นสาวอีกครั้ง แต่มีเงื่อนไขนะ
อะไร ฉันจะทำให้เดี๋ยวนี้เลย
ฉันจะคืนความสาวให้เธอ แต่เธอต้องหาเด็กที่ถูกเลี้ยงอย่างดีมาให้ฉันทุกเดือน
หญิงชราประหลาดใจกับคำขอที่แปลกประหลาด ตกลงฉันจะทำ แม่มดโบกไม้กายสิทธิ์ และหญิงชรากลับสู่วัยเยาว์ในทันที เธอยังสาวและสวยงามอีกครั้ง แต่ตอนนี้เธอเป็นแม่มดด้วย
อย่าลืมคำสัญญาล่ะไม่งั้นฉันจะทำลายเธอ
แม่มดหายตัวไป พระอาทิตย์ส่องแสงและหญิงชราก็ตื่นเต้นกับร่างใหม่ของเธอ แต่แล้วเธอก็เริ่มครุ่นคิด ฉันอยู่กลางป่าแบบนี้ แล้วจะดึงดูดเด็กได้ยังไงล่ะ ไม่มีใครมาถึงที่นี่เลย ขอคิดก่อนนะ อืม ทำยังไง ทำยังไง <gasps> คิดออกแล้ว เธอตัดสินใจทำบ้านขนมเค้กและขนมหวานเพื่อดึงดูดเด็กๆ เธอเริ่มเตรียมแผนการในทันที ไม่นานนัก เธอก็สร้างบ้านที่มีครีมบนหลังคา หน้าต่างมีลูกกวาดและผนังมีเค้ก แล้วเธอก็เริ่มจับพวกเด็กๆ อืม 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 แต่ไม่นานจากนั้นเด็กๆก็เลิกมาที่บ้านของเธอ อืม เดือนนี้ยังหาเด็กๆไม่ได้เลย ฉันจะทำยังไงดีนะเฮ้ย
ผมเพิ่งเจอกับเด็กสองคนที่อยู่ในป่าครับผมจัดการพาพวกเขามาที่หน้าบ้านแล้ว พวกเขากินเค้กและลูกกวาดอยู่เร็วเข้า
ดีมาก แกทำดีมาก แม่มดวิ่งไปนอกบ้านในทันทีและพบพวกเด็กๆกำลังกินขนม ยินดีต้อนรับเด็กๆเออเราพวกเราหิวมากเลย เราก็เลยกินของหวานจากบ้านของคุณ ได้โปรดยกโทษให้เราด้วย ไม่ต้องห่วง กินให้อร่อย ถ้าเธอไม่มีที่พักแล้วก็อยู่บ้านฉันไปก่อนก็ได้ ขอบคุณมากครับ ผมชื่อฮันเซล และนี่น้องสาวผมเกรเทล ฉันเบื่อการอยู่คนเดียวแล้ว เข้ามาก่อนสิ เธอคงหนาวแย่ ด้านในมีช็อกโกแลตร้อนด้วยนะ ฮันเซลและเกรเทลดีใจมาก หญิงสาวพาเขาไปที่เตียงและให้ดื่มช็อกโกแลตร้อน พวกเขานอนหลับอย่างสุขสงบ ตื่นได้แล้ว นี่มันเช้าแล้ว การเยี่ยมชมจบแล้ว ฮันเซล มานี่เร็วเข้า เข้าไปในกรงเร็ว เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงขังผมล่ะ
ฮันเซล ฉันกลัวจังเลย
หยุดโวยวายได้แล้ว เธอผอมเกินไป เกรเทล รีบไปที่ครัวเลย เธอต้องทำอาหารที่มีคุณค่า และจากนั้นเธอและพี่ของเธอจะต้องกินมัน เกรเทลเห็นตรงข้ามกับที่แม่มดพูด เธอเข้าไปในห้องครัวและเริ่มทำอาหาร ฮันเซลเก็บอาหารบางส่วนไว้ในกระเป๋าของเขาเพื่อไม่ให้น้ำหนักขึ้น เกรเทลก็โยนอาหารทิ้งขยะไปโดยไม่ให้แม่มดเห็น หืม เธอยังผอมอยู่เลย กินเข้าไปอีก เวลาผ่านไปและในที่สุดวันที่แม่มดจะมารับเด็กๆก็มาถึง ได้เวลาส่งเธอไปหาราชินีแม่มดแล้ว เธอคงดูอร่อยในเตาอบนะ <laughs> ที่จริงเดี๋ยวนะฉันจะปรุงรสเธอเองเพื่อเซอร์ไพรส์ราชินีแม่มด <laughs> เกรเทลโยนไม้เข้าไปในเตาอบเพิ่มเดี๋ยวนี้เลย
ได้ค่ะ
เกรเทลมองเข้าไปในเตาอบแล้วไฟก็ลุกโชน ในตอนนั้นเองเธอมีวิธีคิดที่จะกำจัดแม่มดได้แล้ว
คุณคะดูเหมือนไฟใกล้จะดับแล้วแต่ประตูเตาอบติดค่ะฉันเปิดเองไม่ได้ต้องให้คุณช่วย
ยายเด็กไม่ได้เรื่อง ฉันไปทำเอง แม่มดก้มลงและเปิดเตาอบออก ประตูก็ไม่ได้ติดนี่ เธอเปิดมันไม่ออกเพราะเธอผอมแล้วก็เงอะงะเกินไปไงล่ะ จากนั้นก็ก้มไปเขี่ยที่เตาไฟเพื่อดูไฟในขณะนั้นเกรเทลเดินไปด้านหลังและผลักแม่มดเข้าไปในเตาไฟด้วยแรงทั้งหมดที่มี โอ้ย
ฮันเซลเราเป็นอิสระแล้ว แม่มดไม่ออกมาเร็วๆนี้แน่นอน
น้องสาวที่รักเธอช่างฉลาดจริงๆเธอช่วยพวกเราไว้ได้
เราต้องออกไปจากที่นี่ทันทีฮันเซลแต่ก่อนอื่นต้องหาว่าเธอเก็บอะไรไว้ในห้องที่ล็อกนะ
เมื่อฮันเซลและเกรเทลเข้าไปในห้องพวกเขาพบหีบที่เต็มไปด้วยอัญมณีและทอง เอาใส่กระเป๋าเราไว้เกรเทลและเอามันไปให้พ่อของเรา หลังจากใส่ทองลงในกระเป๋าแล้วพวกเขาหยิบแผนที่แม่มดและกลับบ้าน